ชื่อเลยดีกว่า โอเค กดไปที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ นี่ก็จะมีเนื้อหาขึ้นมาให้ประมาณนี้นะครับ ก็กดยอมรับไปครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็รหัสภาพตรงนี้นะครับ ที่เป็นแคปชั่นนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ เซ็น กรุณาเติม อ๋อ โอเคครับ ก็กด SMS OTP ก็น่าจะเป็นรหัสยืนยันของเขานะครับ ก็คือกดได้รับนะครับ เขาก็จะส่งเป็น SMS เป็น OTP มาให้แล้วกรอกไป เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราครับ ประมาณนี้ โอเค
ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนก็คือลงรายละเอียดนะครับของการสมัครเว็บกู้เงินนะครับ ครับก่อนอื่นเลยก็รายละเอียดก็ตามนี้ครับหลังจากเรา ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ตั้งรหัสผ่านแล้วก็รับ OTP เรียบร้อยครับเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็อันแรกก็คือให้ใส่ชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็อันสองชื่อเล่นนะครับชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ บัตรประชาชนนะครับก็คือน่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับใส่เข้าไป แล้วก็วันเดือนปีเกิดเพศนะครับสถานภาพโสดอะไรเงี้ยจำนวนบุตรอะไรเงี้ย ที่อยู่อาศัยตามปัจจุบันนะครับตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องอัปโหลด รูปบัตรประชาชนนะครับก็คือถ่ายภาพบัตรประชาชนลงเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพเรากับบัตรประชาชนนะครับก็คือยืนถือครับอยู่ประมาณหน้าอก เป็นรูปบัตรประชาชนของเรา ครับผม เสร็จแล้วก็กดเซ็นไปอะครับ กดข้ามไปนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ไปเลือกนะครับ นี่ครับ สอบถามท่านที่อยู่ในประเภทอาชีพใดเนี่ยครับตรงนี้ครับรายละเอียดอยู่ตรงนี้บางคนทำงานของรัฐบางคนของพนักงานบริษัทเอกชนบางคนเป็นผู้ใช้แรงงานบางคนเป็นนักเรียนบางคนเป็นเกษตรกรหรือเป็นค้าขายหรือขับวินขับอะไรก็ได้ครับเราลองกดเป็น ลองเป็นอาชีพอิสระนะครับเป็นพ่อค้าแล้วกัน กดตรงเนี้ย โอเค ไอ้หลักฐานรายได้ตรงเนี้ยครับหลายคนถามผมเข้ามาว่าเฮ้ยไม่มีสลิปเงินเดือนเพราะว่าเป็นพ่อค้านะครับเราสามารถใช้เป็นแบบอัปเดตบุ๊กแบงค์หน้าล่าสุดก็ได้นะครับผมว่า เอกสารที่เป็นหน้าสมุดบัญชีครับคืออัปเดตหน้าล่าสุดให้เขาอะครับถ่าย ก็คือเป็นเงินเข้าเงินออกล่าสุดอะครับ เพื่อเขาเห็นหลักฐานว่ามีเงินเข้าบัญชีจริงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับอาชีพอิสระนะครับส่วน กลับไปนะครับ เดี๋ยวกดข้ามไป ส่วนอาชีพเกษตรกรนะครับ เลี้ยงสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ หรืออาจจะปลูกผักเลี้ยงสัตว์ หรือทำไร่ทำสวนทำนาอะไรเงี้ย ลองกดเข้าไปดูนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันเลยนะครับ หลักฐานที่ต้องใช้เราไม่มีสลิปเงินเดือนใช่ไหมครับ แต่เรามีหลักฐานการรับเงินเดือน หรือบางทีไปขายข้าวเงี้ย หรือขายอะไรเงี้ย มันอาจจะมีใบเสร็จ หรืออาจจะมีอะไรเงี้ย เราสามารถเอามาให้ได้ แต่ให้ผมแนะนำเป็นบัญชีครับ บัญชีธนาคารที่เราใช้รับเงินนะครับ หน้าล่าสุดเลย เพราะว่าปกติทุกคนน่าจะมีเงินฝากกันบ้างนะครับ ถึงจะเป็นไอ้นี่ แต่ก็คือมีการเคลื่อนไหวหรืออะไรที่มันเป็นตัวเลข เพื่อให้ทางทีมงานหรือแอดมินเขาตรวจสอบอะครับ ส่วนผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็ ไปดูอาชีพต่อไปนะครับ ตอนนี้ แอปนี้ครับเขาให้วงเงินกู้สูงสุดประมาณ 5,000 บาทนะครับ แต่เริ่มต้นจะไม่ใช่ 5,000 เลยนะครับ อาจจะ 1,000 2,000 ตามฐานเงินเดือนหรือฐานรายได้ที่เรากรอกลงไปนะครับ แล้วเขาก็จะพิจารณาอนุมัติมาให้เรา ตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกอาชีพหนึ่งนะฮะ ข้อมูลอาชีพนะครับ ต่อไปเป็นอาชีพแรงงานนะครับ เป็นพนักงาน อาจจะทำงาน แบบใช้แบบเป็นก่อสร้างอะไรเงี้ยครับ นี่ครับ ตรงเนี้ยรายละเอียดจะเยอะกว่า ตำแหน่งที่อิสระนะฮะ ตรงนี้เราก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ ให้เรากรอกไป หลักฐานรายได้ตรงเนี้ยใช้บัตรทำงานก็ได้ หรือนามบัตร หรือสัญญาจ้างก็ได้ อันนี้ให้เขาตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคลว่ามีที่ทำงานจริง เราทำอยู่บริษัทนี้จริง คือบริษัทนี้ได้จัดตั้ง หรือจดทะเบียนเป็นบริษัทจริงๆอะครับ เขาก็สามารถตรวจสอบได้ว่า บริษัทนี้มีพนักงานคนนี้อยู่ไหมอะไรแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ คือที่เขาขอที่อยู่บริษัทแล้วก็นามบัตรบริษัท เขาอาจจะไม่ต้องเห็นรายได้เราก็ได้นะครับ เขาแค่ ยืนยันตัวตนเราครับ ว่าเรามีตัวตนอยู่บริษัทนี้นะอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะคือ ติดต่อไปยังบริษัทของเรา คือเราก็สอบถามว่ามีชื่อนายคนนี้ไหม ทำงานอยู่ที่นี่ไหมอะไรเงี้ย แค่นั้นครับ เสร็จแล้วฐานเงินเดือนที่เรากรอกไปอะไรเงี้ย เงินเดือนการออกอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาก็สอบถามกับบริษัทเองอยู่แล้วครับ เขาก็ต้องสอบถามว่ามีคุณชื่อนี้อยู่บริษัทนี้ไหม ขอสอบถามรายได้ได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ก็ตอบว่า บริษัทชำระเงินเดือนให้พนักงานช่วงไหนอะไรเงี้ยเขาก็สอบถาม เพราะว่าเท่าที่ผมเจอมาก็จะประมาณนี้ครับ ครับ ต่อไปก็ นี่ผม รีจิสสมัครใหม่ให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือรายละเอียดผมจะยังไม่กรอก ต่อไปฐาน อันนี้เรียบร้อยนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้รายละเอียดตามนี้นะครับ หน้าแรก ส่วนหน้าที่2อาชีพ อันนี้ขึ้นอยู่กับอาชีพของแต่ละคน การกรอกก็จะไม่เหมือนกัน โอเค เสร็จแล้วข้อมูลธนาคาร ตรงนี้ธนาคารตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะจะเป็นธนาคารที่เรารับเงินจากแอปนี้นะครับ แอปนี้จะโอนเงินเข้า บัญชีธนาคารที่เราจะส่งเข้าไปให้เขานะครับ สมมติเราเลือกธนาคารไปเป็น KBank หรือกสิกรนะครับ โอเค เราก็เลือกเลขบัญชีก็พิมพ์เลขบัญชีของเราไป เสร็จแล้วก็อัปโหลดหน้า Book Bank ให้เขาครับ คือหน้า Book Bank ก็คือหน้าที่มันมีเลขสมุดบัญชี เลขที่บัญชี ครับผม ส่งเข้าไป เสร็จนะครับ เสร็จแล้วเบอร์ผู้ติดต่อนี้ก็สำคัญประมาณหนึ่งครับ ก็เราใช้เป็นคนในครอบครัวก็ได้นะครับ ก็คือ ชื่อนามสกุลความสัมพันธ์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ในสมุดโทรศัพท์ติดต่อก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่มีอยู่ในเครื่องเรา ถึงจะสามารถเลือกได้ ประมาณนี้ครับ คือเรา เบอร์ในคนในครอบครัวเราเราจะมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ซึ่งมันก็กดขึ้นมาแล้วก็เลือกได้เลย เป็นแฟน เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเพื่อนสนิทก็ได้ ครับผม ส่วนข้อมูลอื่นๆ อสังหาริมทรัพย์ คือเรามีแบบทรัพย์สินอะไรไหม แล้วก็มีภาระเงินกู้อะไรไหม ก็กรอกให้เขาคร่าวๆอย่างอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เราไม่มีก็ไม่เป็นไร พาหนะเรามีรถ อะไรเงี้ยก็ติ๊กไป จำนองสินเชื่อรถยนต์เรามีไหม อย่างตัวผมอะครับ ตัวผมมีสินเชื่อของ กรุงศรีออโต้อยู่ แล้วก็ เงินกู้อะครับ ผมก็มีของ SCB อยู่ โอเค ซึ่งผมก็กรอกไปเลย แล้วปรากฏว่าผมก็ผ่าน ซึ่งฐานเงินเดือนผมก็ไม่ได้เยอะ อันนี้ผมก็อยากจะบอกว่าคนมีภาระหนี้สินแล้วจะผ่านเหรอ ผมมีแค่ผมกรอกไป2อย่างเนี่ย ผมคิดว่าไม่ผ่านแล้ว เขาก็ให้ผมผ่านนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นคืออย่า เรายังไม่ได้ทำอ่ะ อย่าเพิ่งคิดไปเองครับ เดี๋ยวกรอกไปก่อน ผ่านไม่ผ่านค่อยมาว่ากันทีหลังดีกว่าครับ เมื่อทุกคนกรอกรายละเอียดเสร็จใช่ไหมครับ สถานะสินเชื่อด้านบนที่เขาเขียนแดงๆนะครับ มุมขวาครับที่เขาเขียนว่าสินเชื่อยังไม่ผ่านเนี่ยครับ เขาก็จะเขียนว่าสินเชื่อผ่านแล้ว ปรับเป็นสินเชื่อผ่านแล้วครับ การอนุมัติ ก็จะผ่าน เขาก็จะมีวงเงินมาให้เรา เราก็สามารถทำการกู้ได้ครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วจริงๆ โอเค การอนุมัติผ่าน อันนี้ครับคือให้เราแอดไลน์หรือแอด Facebook ไป แต่ผมแนะนำเป็นแอดไลน์ครับ เพราะเวลาเรา กู้เงินหรือว่าเงินเขาโอนให้เราแล้วรายละเอียดจะแจ้งผ่านทางไลน์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นจะคืนเงินจะกู้เงิน หรือได้รับวงเงินเพิ่มเขาจะแจ้งมาทางไลน์เป็นหลักครับ โอเค ขั้นตอนการกู้ก็ สามารถไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับว่าประมาณไหน ส่วนตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้ครับ แล้วก็การคืนเงินเดี๋ยวผม จะตัดเป็นสไลด์ให้ดูนะครับว่าขั้นตอนการคืนเงินคือประมาณไหน เพราะว่าผมทำคลิปไปแล้วแต่ลืมก็เลยตัดเป็นสไลด์ให้นะครับ ตัดเป็นสไลด์หลังคลิปนี้นะครับ แล้วก็จบคลิปประมาณนี้นะครับคลิปนี้ แต่ถ้ายังมีใครมีข้อสงสัยก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์สอบถามได้ และอีกอย่างก็จะพยายามหา แอปที่สามารถกู้เงินแบบนี้มาแนะนำอีก ตอนนี้ผมเจออีกแล้ว เจออีกแอปหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งคิดว่ากำลังจะทำลงอยู่ แต่ว่ารออีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจกับแอปนี้ก่อน แล้วก็มีคนแนะนำผมมาให้ทำคลิป แนะนำแบบไม่ต้อง มีสลิปเงินเดือนเป็นอาชีพอิสระนะครับ ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างหายาก แต่ว่าจะลองหาแล้วก็เอามาแนะนำดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอแค่คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ